นางเอกสายบุญ เบลล่าร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ทอดผ้าป่าสามัคคีที่นครราชสีมา อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ทั้งสวยและใจบุญสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีแคมเปญ เพราะถ้าหากเจ้าตัวว่างเมื่อไหร่ก็เดินสายทำบุญตลอด ล่าสุดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 68 ที่ผ่านมาสาวเบลล่าได้ควงคุณแม่ปราณี เดินทางไปร่วมพิธีศิลาฤกษ์อาคารจันทโชโต และทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างและซื้ออุปกรณ์การแพทย์ณโรงพยาบาลประทายจังหวัดนครราชสีมา โดยสาวเบลล่าได้โพสต์ภาพที่ได้ไปร่วมทำบุญในครั้งนี้ ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความว่า วันที่ 16 มีนาคม 2568 เบลได้มีโอกาสไปร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารจันทโชโต และทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างและซื้ออุปกรณ์การแพทย์ ณ โรงพยาบาลประทายจังหวัดนครราชสีมามาค่ะ ซึ่งอาคารแห่งนี้จะเป็นอาคารผู้ป่วยใน 9 ชั้นคลินิก เฉพาะทางและสถานปฏิบัติธรรมให้กับทั้งผู้ป่วยและญาติ ตามดำริของหลวงพ่อสามดงจันทโชโตนำพิธีโดยหลวงพ่ออินทวายโสเนตุอสโก หลวงพ่อบุญมีธรรมรโต หลวงพ่อสามดงจันทโชโต และท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุม โดยมีเจ้าภาพหลักคือ ดร.ชัยยุทธ ดร.อรวรรณ พระดร.ทัน และดร.อ่อนอนงปิลันโอวาทสกุลทันเจ้าของพิพิธภัณฑ์ จรรโลงพระพุทธศาสนาที่มีความเลื่อมใสศรัทธาและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างสุดกำลังกายกำลังใจ และพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ทำให้เบลได้มีโอกาสพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ รวมถึงได้ธรรมะมาเป็นข้อปฏิบัติเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างมากเลยค่ะเจ้าภาพท่านไม่ได้เป่าประกาศ แต่เบลได้ทราบว่าท่านนำเงินส่วนตัวมากกว่า 300 ล้านบาทเพื่อมาสร้างอาคารแห่งนี้ ไม่ง่ายเลยนะคะ ที่จะสละทรัพย์มากมายขนาดนี้มาสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวม แต่เงินจำนวนนี้ก็ยังไม่เพียงพอในการจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับผู้ป่วย เบลจึงอยากจะมาบอกบุญค่ะ หากผู้ใดสนใจและมีศรัทธาอยากจะร่วมบริจาคเบลลงช่องทางการบริจาคไว้ให้ในโพสต์แล้ว และฝากกระจายข่าวต่อเพื่อให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษา ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ร่วมบุญ ราณีแคมเปญเกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2532 ในกรุงเทพมหานคร เธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลชนานันท์ ชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราและโรงเรียนประชานิเวศ จากนั้นเธอศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสารวิทยา ระดับปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ ระดับปริญญาโทที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาวิชาการบริหารสื่อสารมวลชน ด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ย 3.50 ก่อนที่เธอจะเข้าสู่วงการ เธอได้ทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานร้านไอศครีมสเวนเซ่นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมาก่อน เหตุผลเพราะเธอต้องการแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ เพราะช่วงนั้นเศรษฐกิจทางบ้านไม่ค่อยดี คุณแม่จากที่เป็นแม่บ้านก็ต้องออกไปทำงานข้างนอก ส่วนธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาของคุณพ่อก็ซบจากที่เคยมีทุกอย่างชีวิตก็เริ่มลำบาก ซึ่งการตัดสินใจทำงานพาร์ทไทม์ของเธอในครั้งนั้นทำให้รู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินมาก